เรื่องราวประสบการณ์วิญญาณให้ท่านฟัง โดยแบบง่ายๆครับ ไม่ต้อง มี พิธีอะไร อะไรมากมาย แล้วก็ หาก ท่านชอบและ ก็ ถูกใจก็ฝากติดตาม ช่องหลอนยี่สิบแปดนอด้วยนะครับ นี่จะเล่าเรื่อง ประสบการณ์วิญญาณ นะครับ สมัยที่ผมยังเป็นเด็ก ช่วงวัยรุ่นและยังมี ใช้ชีวิตอยู่ตามบ้านนอกต่างจังหวัด ผมได้มีประสบการณ์เกี่ยวกับวิญญาณตั้งสองสามครั้งมาเล่าให้ท่านฟัง ซึ่งจากประสบการณ์ดังกล่าว มันทำให้ผมไม่อาจลืมเลือนได้เลย นะครับ แล้วก็ จากประสบการณ์ เล่าให้ท่านฟัง ครับได้เลยจวบจนปัจจุบัน แม้ว่า มีใครก็ตามมาบอกผมว่า ในโลกนี้ไม่มีผี ผีไม่มีจริงผมคนหนึ่งละ ที่ขอ เถียงอย่างหัวชนฝาเลยทีเดียว บ้านของผมอยู่ในต่างจังหวัด เป็นหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งไม่ค่อยมี อะไร โดดเด่นมากนักแต่ผู้คนในหมู่บ้านต่างมีความรักและสามัคคีกันเป็นอย่างดี เราอยู่ด้วยกัน เสมือนเป็นพี่น้องกันทั้งหมู่บ้าน มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ในกันทุกเรื่อง นับ ว่าเป็นสิ่งที่หาได้ยาก อย่างในสังคมปัจจุบัน เมื่อพูดถึงเรื่องนี้หลายๆคนก็คงอยาก เคยได้ยินมาบ้างว่า ส่วนใหญ่คนจะมีจิตใจอบอ้อมอารี ยิ่งเมื่อสมัยก่อนแล้ว ผู้คน ตั้งแต่ เล็ก เด็กเล็กหนุ่มจนถึงหนุ่มสาวคนเฒ่าคนแก่ อ๋อ มักจะเป็นผู้มีน้ำใจ ใจบุญสุนทาน และมักนิยมทำบุญเข้าวัดต่างๆก็อยู่ไม่ขาด ครอบครัวของผมก็เช่นกัน พ่อกับแม่เป็นคนใจบุญและมักพาผมไปและพี่น้องๆไปทำบุญอยู่ที่วัดบ่อยๆเพื่อให้ลูกหลานได้ทราบ ได้ซึมซาบในพระพุทธศาสนาและ ที่เข้าวัด ครอบครัวเราก็นิยมไปทำบุญด้วยกันมาก ก็คือวัดเก่าแก่ตามหมู่บ้านนั่นเอง เมื่อผมเจริญเติบโตเป็น วัยรุ่น ราวอายุประมาณ สิบหก สิบเจ็ด ปี ทำ ทำธรรมชาติก็สอนให้ผมรู้จัก กับความรักและเด็กสาวที่ผมแอบหลงรักอยู่นั้นเธออยู่คนละหมู่บ้านกับผม แต่ในตำบลเดียวกัน ห่างประมาณ สี่ห้า กิโลจะเห็นได้ ในสมัยนั้นถ้าหากหมู่บ้านไหน มีงานบุญ ประจำปี ส่วนใหญ่ก็จะจัด นิยมขึ้นไป จัดที่วัดประจำหมู่บ้าน ไม่ว่าชาวบ้าน อื่นๆต่างอยู่ห่างออกไปไกลแค่ไหน ก็มักจะ พากันไปเที่ยวด้วยกัน อย่างเช่นผม ที่มักจะ ด้านด้านด้นไปเที่ยวตามงานบุญงานวัดในหมู่บ้าน ของแฟนสาวแม้ว่าอยู่ไกลจากหมู่บ้าน ของผมเองก็ตาม ดังนั้นในคืนวันหนึ่ง ผมกับเพื่อนอีกสองสามคนก็แต่งตัวออกจากหมู่บ้านตั้งแต่เย็น เราต้องเดินด้วย ด้วยกัน และเดินเท้าไปยัง งานวัดที่มีงาน ผมก็มีความมั่นใจเต็มร้อยว่าภายในงานผมก็ต้องได้พบกับ แฟนของผมอย่างแน่นอน แม้ว่าเราจะไม่ได้นัดกันก็ตาม ซึ่งมันเป็น มันก็เป็นเช่นนั้นจริงๆเพราะผมได้มีโอกาสพบเจอในงานวัด และเราก็เที่ยวงานวัดด้วยกันอย่างมีความสุข เวลาแห่งความสุขของเรานั้นมักจะผ่านไปอย่างรวดเร็ว คืนนั้นก็เช่นกันผมมัวแต่ สุขจนลืม ลืมเวลาเลย ว่ามันดึกโขแล้ว แฟนของผมก็ขอถอนตัวกลับบ้าน เมื่อเวลาประมาณเกือบเที่ยงคืน หลังจาก หลังจากนั้นประมาณชั่วโมงกว่าๆผมกับเพื่อน จึงพากันเดินกลับบ้าน โดยใช้เส้นทางหลังวัดเป็นเส้นทางกลับบ้าน เนื่องจากสามารถประหยัดเวลาได้มากกว่า เดินไปทางหน้าวัดเหมือนตอนมาเพราะเราต้องเดินอ้อมไปไกลมาก วัด บ้านนอกส่วนใหญ่ก็จะมี บริเวณกว้างขวางมากผมเดินออกจากวัดห่างมา บริเวณค่อนข้างไกล เสียงเครื่องไฟเบาลงเมื่อถึงด้านท้ายวัดระหว่างนั้นเองผมกับเพื่อน ก็ได้ยินเสียงแปลกๆเสียงประหลาดดังขึ้น มันเป็นเสียงที่ฟังดูแล้วเยือกเย็น ที่สุด เท่าที่เคยได้ยินมาก่อน เสียงของมัน ดูโหยหวน น่าขนลุกขนพอง พวกเราหันมองไปทางต้นเสียง ซึ่งอยู่ทางด้านหลังของวัด ที่พวกเราเพิ่งเดินผ่านมา และ และ เราก็ได้พบกับร่างชายคนหนึ่งมีลักษณะผอมแห้ง หัวโต ผม ผม หยิกเป็นกระเจิง เขาผู้นั้นนุ่งผ้าสีแดงผืนเดียวเท่านั้น และสิ่งที่ดูน่ากลัวที่สุดคือในตาสีแดงกล่ำ ที่เกลือกถลน ถึง รวมถึงความสูงของเขาที่สูงประมาณยอดไผ่ ซึ่งเมื่อเราได้ยินเสียง เสี้ยววินาทีนั้นรู้สึกทันทีว่าสิ่งนั้นที่ได้เห็นในขณะนั้น เหมือนกับผีเปรต อย่างไม่ต้องสงสัยเลย เปรตหลังวัด มอง ตรงมายังกลุ่มพวกเรา ร่างของมัน อ่าโอนเอ็นไปมา เหมือนกับไม่มีเรี่ยวแรงและในขณะ เดียวกันมันทำท่าเดินก้าวมาทางที่พวกเรากำลัง ตกตะลึงยืนตาค้างกันทุกคน พวกผมก็ ใส่ตีนม้าวิ่งโกย ไม่เหลียวหลัง ไม่ไม่ ไม่คิดว่าจะเหนื่อย เลย กลับมาถึงบ้าน ผมก็เล่าให้พ่อแม่ฟัง ก็แนะนำให้ไปทำบุญ อุทิศส่วนกุศลให้เปรตตนนั้น ซึ่งพวกผมก็เต็มใจปฏิบัติตาม แล้วก็ โดยไม่ลืม วิงวอนขออย่าให้ได้มีโอกาสพบเจอเจออีกเลย เรื่องราวที่น่ากลัวอย่างนี้อีกเลย หลังจากนั้นหลายปีที่ผมไม่ได้มีประสบการณ์ สยองกับภูตผีวิญญาณอีกเลย จนกระทั่งเมื่อ หลายปีผ่านมา ช่วงระยะที่ผมล่วงเข้าสู่วัยเบญจเพส ผมก็ได้พบกับเหตุการณ์น่าสะพรึงกลัวอีกครั้งหนึ่ง วัยเบญจเพสนั่นแหละที่ทราบกันดีว่ามักจะประสบเคราะห์กรรมที่หนักหน่วงใครๆก็ มักจะ คิดกัน ใครเคราะห์ใครดีก็ดีเคราะห์ใครไม่ดีก็ ไม่ดีแบบสุดๆไปเลย ในส่วนที่เคราะห์กรรมไม่ดี ก็มักจะประสบกับเรื่องร้ายๆต่างๆนานา บางเรื่องบางราวถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยก็มี พ่อแม่ของผมเป็นคนที่ เชื่อถือเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภ โชคลางอย่างนี้มาก ดังนั้นเมื่อผมก้าว เข้าสู่วัยรุ่นเบญจเพส พอถึง ได้ไปหาหลวงพ่อ ตรวจดู โชคชะตา เมื่อหลวงพ่อตรวจดูโชคชะตาของผมเสร็จ ท่านก็ได้เตือนว่าผมกำลังจะมีเคราะห์ หนัก ถ้าเป็นไปได้อยากให้บวชสักระยะหนึ่ง แต่ในตอนนั้น ผมมีงานสำคัญที่จะค้างๆอยู่จึงไม่สามารถบวชได้ อีกทั้งยัง ห่วงเที่ยวห่วงเล่นสนุกกับเพื่อนๆ จึงปฏิเสธในการบวชครั้งนั้นจึงขอให้หลวงพ่อรดน้ำมนต์ให้เฉยๆเพื่อเป็นสิริมงคล และให้ข้อร้ายบรรเทาลงไปได้บ้าง ครับ สำหรับ คลิปวิดีโอนี้ก็ มี ขอ ตัดตอนเพียงเท่านี้ครับ ก็ให้ท่านติดตามในช่วงตอนที่สองนะครับ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหรือว่ามีผมได้พบเจออะไรอีกต่อไป จดติดตามในวิดีโอคลิปต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับขอบคุณสำหรับทุกท่านที่ติดตามชม ขอให้ทุกท่าน ติดตามชมและติดตามรับฟังขอให้ทุกท่านจงมีความสุขความเจริญและก้าวหน้าในชีวิต อย่าลืมติดตามในช่วงตอนที่สองนะครับขอบคุณครับ